สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะปล่อยรถหนึ่งคัน ลูกค้ามาจากจังหวัดชัยนาทเดี๋ยวเราจะมีสไปเออเซอร์ไพรส์เออถูกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเซอร์ไพรส์วันเกิดลูกค้ากันนะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ
ซื้อได้แต่ลูกค้าของเราที่ออกไปปล่อยเนี่ยจะต้องผ่อนตรง ห้ามค้างห้ามล่าช้า
แป๊บนะครับ
ไปทางนั้น
อะไร
อันไหนก็ได้ ก็ไม่เปิดล่ะ
เดี๋ยวนะอืมเนี่ย ถ้าไฟแนนซ์ปกติสี่ดาวให้ดาวสี่หมื่นห้าเนี่ยมีผลแน่แต่ถ้าเป็นของไทยพาณิชย์อะ
พี่ต้องเข้าทางนี้
ได้ แต่ไทยพาณิชย์มันใช้เงินเยอะกว่านี้
เนี่ย
อ่าถ้าสมมติสเปคไม่เกินสามตันดาวสี่หมื่นเก้าแต่ถ้าลูกค้าจะเอาสเปคประมาณสัก
เซอร์ไพรส์ครับคุณลูกค้า
ห้าตันแล้วมีแม็กข้างหน้าเนี่ยคือดาวประมาณหกหมื่นเก้า
Happy birthday ครับคุณลูกค้าครับ
Birthday Happy birthday to you
ขอบคุณ ครับ สุขสันต์วันเกิดนะครับคุณลูกค้านะครับขอให้ออกรถวันนี้นะ
Happy birthday to
ครับค้าขายร่ำรวยนะครับ ไปต่อยอดธุรกิจให้ได้เงินล้านเงินแสนเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ วันนี้ที่มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเรานะครับขอบคุณมากนะครับพี่
Happy birthday.
พุ่งสี่อ่ะพุ่งสี่
ต่อเลยครับคุณลูกค้า
ไปสองวัน
ขอบคุณมากนะครับพี่
ไปไทยพาณิชย์เอา
โอเคครับ เอาป่ะ คุณตัดได้เลย